อ่าพบเจอกันช่วงที่สองนะครับ เสร็จแล้วรอแต่เวลา พระกระเทศเรียบร้อย วันนี้เราเจอกับ ดนตรีทีม Music Man นะครับ ในรอบโอ้หลายปีแห่งดิ ตั้งแต่ก่อนโควิดเนาะ เออ จำได้แต่ก่อนโควิดตั้งแต่ ตั้งแต่งานอยู่ไอ้ อิหยังล่ะอยู่ทุ่งนา <laughs> อยู่บ้านหยังก็เลย มันมันสั้นบ่ อำเภอเมืองอะล่ะจำบ่ได้ว่าบ้านหยัง อ่า กองเพิ่นก็ตั้งเรียบร้อยครับ เพิ่นตั้งแล้วเรียบร้อยได้กองนี่ตั้งแล้วเรียบร้อยเลย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มื้อนี้เพิ่นมากันด้วย เจ็ดสิบชีวิต <laughs> อ่า เด่นเด็กแล้วครับมันจะทุ่มกว่านึงงานสามทุ่ม นี่ครับคณะหนึ่งเพิ่นก็กลับกำลังกลับครับอีกคณะหนึ่งคณะนี้กำลังขึ้น อ่า รอแต่เวลาครับ น้องนั่งหางเครื่องหมอลำทันได้มา อ่าเฮามาเบิ่งไฟครับ น่าจะพอไฟสองร้อย สองร้อยกว่าสองร้อยสิบแปดสองร้อยยี่สิบสองร้อยสิบห้าแล้วแต่จังหวะครับ รอบดึกน่าจะ ขึ้นมาแห้งกว่านี้ครับไฟ สวัสดีครับ <laughs> อ่ะหมอลำผู้ชายเพิ่นก็มาฮอดแล้วครับ หมอลำแบงค์จารุวรรณ บุญเกี้ยงครับผม
จารุวัฒน์เด้อบ่เป็นจารุวรรณเด้อ
จารุวัฒน์ครับโอ้ยมันออกมันสละ
อยู่วัดอยู่วัดบ่แม่นอยู่วัด
เอาอากอง
จารุวัฒน์ อ่ะ
สวัสดีค่ะนี่นางเอกหมอลำค่ะแม่ตลก
นี่แม่แม่เจ้าภาพครับ ครับแม่เจ้าภาพเพิ่นมา
มาจากเสียงอีสานค่ะ
ครับผม
บ่สวยดอกค่ะของขนตาบ่ได้ใส่ค่ะ
<laughs> เออคันแต่งหน้าเขาก็จำบ่ได้
มันยื่นทั้งหนูห่วงอยู่อย่าง
อัน
เอาไปส่งให้แน่เตี๋ย
ส่งให้
ไปกลับ
เพิ่นสนใจผู้เอาเสียเสียเสียสยันเลย
ปลั๊กไฟอ้วนอ้วนปลั๊กไฟ
มาลาหุ้งแล้ว
เอาว่างไว้ก่อน
เฮ้ยมันแย่งมันละบัดนี้
บนแนวอยากแนวกินครับนี่ โอ้ข้าวไหม้บ่นี่เออ
อยากเอาไหม
อุ้ย
โอ้ยเบิ่งเบิ่ง
กินข้าวแม่อาจารย์ข้าวแม่
บ่ตายดอกบ่เนี่ยได้กินข้าวไหม้ล่ะ
อ่าพี่คือว่าไม่ใช่เสียสีกัน
บ่
มันบอกว่าอันมันว่าอันบ่ต้องทำความสะอาดแปลนเด้อมัน มันสิเกียกเอา
อืม
โอ้ยไปสิไปเป่าออกเนาะ
โอ้
โอ้โห
เดี๋ยว เดี๋ยวสิป้า ไปเอา
โอ้ยเอาไปหยังครับบ่ต้องใส่แล้วมันเปลืองครับนะ
เอามาโดดเอามาโดด
เอาโลดตาเต้านี้แย่เพิ่นนำ
อ่ะ ถ้าไปเอาเกลือมากี่เขาไหมหอมดี
แม่น เอาไม่ลง
แสดงว่าสิได้ไปไปไปบัดไปบ้านเลยอยากกินได้กินเขาไม่ล่ะ
บ่ตายแล้วบ่ตายแล้ว
ได้กินข้าวไม่บ่ตายแล้วเนาะ
บ่ได้บ่
โอ้บักขาวหน่อยอือหือเดี๋ยวพันกล้องบ่ได้พันกล้องบ่ได้ อันนี้คือ
เหล้าเล็ก
ไอ้ น้ำปลาครับน้ำปลา
น้ำปลาครับ
แม่มันมะนัวครับเพิ่นมันเพิ่นแกงมะนัวครับก็เลยใส่น้ำปลา
ใครมีน้ำปลา
มันเก็บ
ใครมีน้ำปลาใครอยู่ในเดี๋ยวนี้
แม่นบ่พี่ ไม่จ้างแม่นบ่ นะบ่อีหลีนะ
นี่ครับน้ำปลา
โอ้ย
ไอ้ล่ะ
บ่สิ
ต้มจืดมันก็สิจางตัว
มัน
เออเอาให้เพื่อนนั่น
มันหวาน
ต้มจืดเข้มบ้านเลยได้อยู่นี่
ต้มจืดเข้มบ้านไม่มีอยู่นี่
มันหวานลองสิมา
เออ
โอ้โหเป็นจับสี่จ้ะว่ะ
อืม
อ่า
มึงบอก มึงบอกดูดูมึงบอกดูดู
มึงอ่า
สีอย่างเดียวแล้วเนาะ
หัวศีลเลยเนี่ยบัดนี้
เออ
อ่ะหยอกกันไปครับ
บ่เขาก็หยอกกันเลย
ไม่นี่ครับตั้งแต่
อิหยังล่ะ
ไปหยอกกันแน่เว้าเฮียกันนำแปลว่า
จังได้ครับวันนี้
เมื่อยหลายครับ
เออ อ่าครับก็รอเวลานะครับเนาะ
ยังอยู่เขาอยู่บ่ได้ปะ
ครับหน้าที่ครับ
อ่า
ไอ้อ้วนน้องโอ๊คฮะ
ตอนนี้
โอ้ยคือสีแรก
สาวแดนเซอร์ก็มาถึงแล้วนะครับนับก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เพื่อจังขอยิง
เพิ่นกำลังแต่งหน้ากันครับ
เสียงก็สื่อกันเนี่ย
เอาไฟดับไฟยังอ่ะ
ตาโอ้หัก
แม่ดาวสวัสดีค่ะทุกคน
ครับเป็นกะ
มาได้หนองพี่น้องเลย
เพิ่นมาตั้งแต่สามโมง
แบบดี
สามโมงแรงครับตัวผมจะแต่งหน้านะครับ อ่ะ ปล่อยเพิ่นแต่งไปครับผม ส่วนเฮาก็สิ นี่หัวหน้าวงเพิ่นครับนิรุสการแดนนะครับวันนี้เจอกันอีกแล้วครับ
พอพอแล้วบ่พอแล้วบ่เออพอแล้วบ่เออ
หลัง
หาจะไรโซ
พอแล้วบ่
หลังจากที่เราไปสูดดมแอมโมเนียกันวันนั้น
อ่าดูลงแล้วเข้าไป
แอมโมเนียมันก็แรงเกิน
บ่
อ่าเหลือแต่หมอลำผู้หญิงครับ วันนี้ก็พอกับอ่า โอ๊คกัลยา กัลยาณีบ่ศรีนครอ่า แล้วก็หมอลำแบงค์จารุวัฒน์บุญเกลี้ยงนะครับ
บ่ย่อยดังบ่ล่ำบ่เนาะ
นี่ครับเพิ่นกำลังกินข้าวครับนักดนตรีนิวมิสิกแมนครับ ดีใจนำเพิ่นครับเพิ่นกินข้าวเพิ่นกินข้าวได้ครับ อ่า อ่า เล่นสามทุ่มครับก็รอเวลาโอ้ยไปก็ค้างแห้งครับบ่งบอกถึงว่าผ่าน ฤดูกาลมาเยอะครับปีนี้ เป็นร้อยสองร้อยงานแล้วครับก็จะเปลี่ยนครับประมาณ สิ้นเดือนนี้ครับค่อยเปลี่ยนครับเอาฤกษ์เอายามเปลี่ยนไป ใส่หลายกับมูลหลายครับไป อ่า หมอลำผู้หญิงขึ้นนานมาลงทางบ่จังได๋ โอ้กัลยาณีศรีนครนะครับ หมอลำจาก อุบลราชธานี อำเภอเมืองครับ อ่าเฮารอหมอลำผู้หญิงมานะครับเนาะ มือไฟครับมือไฟ
มือไฟครับ
iPad อยู่ไสนี่
มือไฟครับมือไฟ
เห็น iPad บ่
ไม่เห็นหรือ จะเอาไปใส่
บ่รู้
มันไม่จีหู อ้างไฟจ้ะ
บ่ บ่ได้ถือเด้
อ้างไฟจ้ะ นี่ยัง
iPad
ไม่ใช่
ระวังไว้นี่ โอ้ย แตกแล้วบ่
เรียบร้อยแล้วบ่บานเนี่ย
หาวัดหมื่นก็บ่พอเด้ลูกพี่ไปนั่งเต็ง iPad อยู่แหมว่าอยู่เอาไว้นี้
ใครอยู่ใครอยู่อาคาทางนี้ทำไปอยู่ในบ่ได้นั่งโรงเรียน
มันมันบ่รู้สึกหยังเลยเลยบ่อย่างนี้
เฮ้อ
ตายแล้ว
ว่าคอยนั่งเอาขาสอดไปจังซี่นะบ่ได้เอากด
นะครับ
อ่า ตอนนี้เฮาเวลาก็ใกล้สิ้นแล้วครับผม
วันนี้จะได้พบพ่อครับสุดยอดหมอลำซิ่งครับหมอลำหนุ่มมาตราดาครับแบงค์จารุบุญเกียรติ
เหลือแต่
ครับพร้อมด้วย
รอเวลาครับอีกสิบยี่สิบนาทีครับ
นะครับหมอลำสาวจากอุบลราชธานีครับคุณโอ๋กัลยาณีศรีนครครับบริฝากพิษฝากปฏิตนองนะครับเช่าบ้านน้องแก้วครับตำบลทางอำเภอวังหินสุขุสุคนครับเป็นวันในซื้อน้ำกันกันละกันครับ
เศร้าเสียเรียบร้อยครับเมื่อกี้ มิวสิกแมนจากแดนลำดวนครับจากศรีสะเกษ
ขอบพระคุณทางทีมงานจากภาพน้ำกันละกันครับขอบพระคุณทางทีมงานในครัวนะครับสุขุสุคนครับที่หาเขาหาน้ำนะครับตอนรับเข้าสู่นะครับทีมงานหมอหลอกหมอลำเป็นอย่างดีนะครับตลอดจน
แล้วก็ เห็นมาแตะไกลครับอ่าหมอลำโอ้ครับเพิ่นกำลัง โบยบินมาสวัสดีครับ
มาแล้วค่ะมา
นะครับคุณ
คือมาไวแท้หรือพ่อเวลาอยู่
รักษาความปลอดภัยด้วยนะ
อีหยัง
เวลามันพอเริ่มอยู่
ครับรักษาความปลอดภัยหลังหานดูแลดีดีนะครับขอบพระคุณ
มาค่ะกะสิมาอีกละ มาไว้อีกละดีแล้ว
ปัสสดปัสสด
หลายๆกันกันครับ
ถุงน่องกับผ้าเลยใส่อยุแต่กับขาวอยู่ได้เบิ่งแต่ดอกขาวมันเซ็กซี่
วันแต่ไม่มีใครว่าจะคนอยู่ ว่านี่ว่า บอกไว้ก่อน
บอกไปก่อนหลายอย่างเข้าทั่ว
มาสิริพรอีกดูอยู่ดิ
อย่าเบื่อหนาหนูเด้อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สาวหมอลำจากอำเภอเมืองอุบลนะครับ บ่แม่นเมืองอุบลนะสาวหมอลำจากอำ
ทรัพย์สินเพิ่นเอามา
จากอำเภอเมืองอุบลนะครับ
บอฉันมาก็อันคู่จีนคู่จีนบ่แม่นแฟน
ครูจิ้ม
คู่จีนคู่จีน
ครูจิ้ม
มาก็คู่จีนบ่แม่นแฟนบ่แม่นผัวบ่มีแฟนบ่
บ่ทันมีไผว่าอีกเลยครับเนี่ย
โตแห้งเนาะ
สองเทื่อแล้ว
บ่ได้วะบ่ได้วะ
เบิดแล้วครับเบิดแล้ว
บ่หรอบ่
น่าจะเหลืออยู่ขั้นหนึ่งครับ
ขั้นไหนอีก
ขั้นของผู้รับงานนี่แหละ ผู้จัดการใหญ่นี่แหละ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าก็
ช่วงนี้ขออนุญาตทดสอบเสียงทดสอบไมค์กันละกันครับเจ็ดทดสอบ
โอเคครับเฮ้าพอกันในคลิปต่อไปครับผม เดี๋ยวผมขอเวลาโอกาส ขออนุญาตไปเศร้าเช็คก่อนครับผม
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับที่เกียรติหอเกียรติถึงทีมงานครับ